ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณแม่ ได้อุ้มหลาน
อุ้มหลานเหรอ
ครับ
นี่แกไม่ได้อ่านคู่มือหรือยังไง อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ท้อง
ไม่ท้องได้ไงก็2 ขีดอยู่เนี่ยเห็นไหม คุณแม่ทำอะไรอยู่ครับ
อ่านข่าว มีอะไรเหรอ
ก็ที่คุณแม่ให้ไปตรวจอะครับ ตรวจมาแล้วฮะ เอ้า คุณแม่ไม่ดูหน่อยครับ
เอาไว้ก่อน เดี๋ยว แม่กำลังอ่านข่าวอยู่อะมีข่าวคุณนำพลด้วยนะ นี่ไปขยายธุรกิจถึงอเมริกานู่นน่ะโอ้โหเก่ง
แป๊บเดียวไม่เห็นเป็นไรเลยคุณแม่
ก็แม่บอกแล้วไงว่าแม่ขออ่านข่าวก่อน ไม่ต้องมาเซาซีแม่ได้ไหม จะไปไหนก็ไปไป ไปสิ
ไปก็ได้ฮะ
เดี๋ยวแม่เปลี่ยนใจแล้ว
เปลี่ยนใจแล้วเหรอครับ
ใช่
ดีครับดีครับดีครับ
แม่อยากจะรู้ว่าแม่จะได้อุ้มหลานจริงไหม
ดูเลยนะ
เปิดให้แม่ดูหน่อยสิ
อ๋อได้สิฮะ เปิดให้ดูเลย เปลี่ยนใจไว้ดีนะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณแม่ ได้อุ้มหลาน
อุ้มหลานเหรอ
ครับ
นี่แกไม่ได้อ่านคู่มือหรือยังไง อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ท้อง
ไม่ท้องได้ไงก็2 ขีดอยู่เนี่ยเห็นไหม
รู้อย่าปิดอัน
เฮ้ย ขีดเดียวหมดเลยอะ
แบบเนี้ย แม่คงจะอดอุ้มหลานจริงๆ
นี่คุณเป็นไปได้ยังไงอ่ะฉันว่าพวกเราก็ช่วยกันขีดไม่ใช่เหรอเมื่อคืนอ่ะ
ก็ใช่
อะไรนะช่วยกันขีดเหรอ
นี่คุณแม่ได้ยินด้วยเหรอฮะ
อยู่ใกล้แค่นี้เสียงกระซิบที่ไม่ได้ยินก็มีแค่ละครเย็นเท่านั้นละค่ะ
นี่แกสองคนรวมหัวกันหลอกแม่ใช่ไหมฮะ ฉันคิดไว้แล้วเชียวว่าแกสองคนนี้จะต้องตุกติกแน่ๆเลยมะลิเอาออกมา
ขา
นี่ไง ของที่พวกแกสองคนช่วยกันขีด นี่คิดว่าฉันโง่มากใช่ไหมฮะจะไม่รู้ทันพวกแกอย่างนั้นเหรอ โถเอ้ย
โทษครับ
ขอโทษค่ะ
ไม่ต้องมาขอโทษเลย ตวิทแกนะแกคิดว่าจะใช้เรื่องที่เมียแกท้องเนี่ยทำให้แม่ยอมรับเมียแกอย่างนั้นเหรอ ต่อไปเนี่ยนะแม่จะไม่มีทางไว้ใจแกอีกต่อไปแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวคุณแม่ คุณแม่ครับ เดี๋ยว คือไอ้
ก็นี่ไง บอกแล้วอย่าเล่นตั้งแต่แรก
ใครจะไปคิดแล้วคุณแม่จะมาตลบหลังเราแบบเนี้ย สวยเลยดิ เราจะทำยังไงให้คุณแม่ยอมรับคุณได้เนี่ย
นี่ ลืมไปแล้วหรือไงฮะว่าฉันเป็นแค่เมียปลอมๆอ่ะ
ลืมไป
แต่ถ้าจริงใจเธอก็ไม่ต้องกลัวอะไร ถ้ารักแล้วเอาก็จริงก็อ่อนแต่ไม่จริงใจเธอควรจะต้องระวังเอาไว้ว่าจะโดนทุบ ทุบ ทุบด้วยค้อนปอนจะเธออ่อนแอก็แพ้ไป จะเธออ่อนใจก็บายก่อนจะเตรียมตัวไม่ดีอย่างนี้คงไม่เดือดร้อนไม่อ่อน เราก็คง